ดิฉัน นางอมรรัตน์ กรึงไกร นายอำเภอมหาราช ขอเชิญชวนให้ข้าราชการและประชาชน แต่งกายด้วยผ้าไทย ผ้าไทยเป็นผ้าที่มีเสน่ห์ มีความสวยงาม มีลวดลายที่บ่งบอกถึงความเป็นไทย ถูกถ่ายทอดให้ปรากฏเป็นลวดลายต่างๆ เช่นลายไทย ลายดอกไม้ สัญลักษณ์ประจำท้องถิ่นต่างๆ ที่ถูกถ่ายทอด โดยการทอลงบนผืนผ้าโดยฝีมือและภูมิปัญญาของชาวบ้าน ใส่แล้วรู้สึกสบาย ปัจจุบันแฟชั่นผ้าไทยใส่ได้หลายรูปแบบ ใส่ไปวัด ใส่ไปงานบุญ ใส่ทำงาน ตามสโลแกนที่ว่าผ้าไทยใส่ให้สนุก ความสุขที่ได้เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทย เพื่อสร้างรายได้กลับสู่ชุมชน ส่งเสริมกระตุ้นผ้าไทยให้เป็นที่นิยมสู่สากล สามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัย แต่งกายด้วยผ้าไทยตามความเหมาะสมของท้องถิ่น เป็นการสนับสนุนและเผยแพร่ภูมิปัญญาพื้นถิ่นไทย ให้ดำรงคงอยู่ ปรากฏเป็นความภาคภูมิใจของคนไทย พร้อมปลุกเศรษฐกิจชุมชนให้กลับมาคึกคัก ในช่วงวิกฤตโควิด-19 นะคะ ที่สามารถซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์ อีกทั้งเป็นการสืบสานพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาของคนไทย สืบสานอนุรักษ์ผืนผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินค่ะ